สวัสดีครับผม เช้าวันเสาร์ครับผม ก็ แบงค์ ร้อย ร.9มา ให้รับชมนะครับเนาะ ได้มาแบงค์หนึ่ง เหมือนเดิมแล้วผม ติดถนนใหญ่ครับรถแล่น ติดถนนรถแล่นหลายเอา มาใบหนึ่ง ก็ รู้สึกว่าที่คนที่หากันอยู่แล้วครับผมหายากกันอยู่แล้ว พวกแบงค์เก่าๆของ รัชกาลที่เก้า คนก็หากันอยู่ละครับผม ผู้ใดมีก็สะสมผู้ใดไม่มีก็ ใช้จ่ายไปนะครับเนาะก็ไม่ได้ว่ากันละบางหัน ผู้ใดมีก็เก็บไว้พี่น้องเอ้ย ก็ นี่ข้างหน้านะครับเนาะ เดี๋ยวชมด้านหลังนะครับเนาะ นี่ด้านหน้า แบงค์ร้อย ร.9ครับผม ก็ อันนี้ด้านหน้านะครับเนาะ ด้านหน้า ด้านหน้าก็สวยงามไหมครับผม สวยงามอยู่ เป็น แบงค์ที่คน หากันแล้วครับผม แบงค์ 100 ร.9เก่าๆนี่ครับมีราคากันแล้วผม เก่าๆ อันนี้ด้านหน้านะครับเนาะมีชมด้านหลัง ด้านหลังก็สวยงามครับผม แบงค์ร้อยรุ่นเก่า สวยงามครับผมรุ่นหลังข้างหลังนี่สวยงามอีก เจ้าตากสินมหาราชโอ้ ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆครับผม ได้มาใหม่ๆเลย ครับ งามพี่น้อง ขายได้ครับเด้อมีคน ซื้อกระทักมาขายครับ แบงค์รุ่นเก่านี่ผมขายอยู่ เราไม่ได้ซื้อกระทักเข้ามาครับผม แบงค์ขาย มีคนถามเข้ามาอยู่ว่าแบงค์20ขายว่าขายครับทักเข้ามาเลย ทักเข้ามาผมจะนั่นติดต่อขายครับ แบงค์เก่าๆของ นายหลวง ขายได้นะครับผม โอ้รถยังก็ดังสันเนาะ
พักกันไม่อยู่คนละ
รุ่นนี้ก็ขายครับผม
ทำมาบอก
เจ้าตากสินมหาราชนะครับ แบ่งเก่าๆนี่หายากครับผม ขายครับผมขายนี่ไปซื้อก็ขาย แบงค์รุ่นเก่า หนาอันสวยงามครับผม นี่ผมมาซื้อกับขายให้แล้วครับ
เดี๋ยวเราอยู่เลย
นี่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าสวยงามจริงๆเลย มีอยู่หลายใบครับ พยายามเก็บไม่เลยครับเก็บสะสมไม่เลยเก็บไม่เลยครับผมได้จากเจ้านั้นเจ้านี้มาเก็บครับ100 บาทสวยๆงามๆนี่ก็ ปิ้งไก่ สวยงามดีครับผม ข้างหน้าครับ มีผู้ รับซื้อกับเด็กขายครับเด้อครับผมขายอะไรอยู่ แบ่งเก่าๆนะครับ หายากอยู่ช่วงนี้ บางคนก็เก็บสะสมนะครับเนาะ สวยงามครับผม เอา ประมาณนี้แหละครับ